กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นอะไร พอดีผมไปเห็นในกลุ่มมา โพสต์ในกลุ่มมา เห็นแบบมันมีเอ่ออะไรนะ เติมครั้งแรกเราจะได้ปืนถาวรเลย มันจะได้บาเลตบาเลตคริสต์มาสแล้วก็ปืนอะไรไม่รู้อีกอะกระบอกหนึ่งแล้วก็เลเซอร์ม่วงอีกร้อยแปดสิบวัน ผมก็งงไง คือต้องเติมยังไง ผมก็ไปแบบไล่ดูคอมเมนต์ เขาบอกว่าเติมเริ่มต้นแค่หนึ่งบาทเราจะได้ของถาวรเลย ผมไม่รู้นะว่าจะได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า ก็วันนี้ผมจะมาลองเติมให้ทุกคนดูนะ วิธีเราจะเราจะรับของได้ยังไง ก็ทุกคนเข้ามาตรงนี้ทุกคนเห็นไหม คำว่าแลกตรงเนี้ย เราก็คลิกเข้าไป นี่ไง ได้ปืนนี้ถาวร แล้วก็ได้ไอ้ตรงเนี้ยถาวร อันนี้ผมมีแล้ว แล้วก็ที่ผมจะเอาก็คือบาเลต บาเลตคริสต์มาสเนี่ย ถาวร คือ เอ่อเขาบอกว่าเติมครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ยอดเท่าไหร่ก็ได้ จะได้รับของขวัญสุดคุ้มประกอบด้วยอาวุธล้ำค่าไอเทมเพิ่มพลังให้ทุก เอ้ยไม่ใช่ ให้คุณคว้าคว้าชัยชนะตั้งแต่เริ่มต้น ผมไม่รู้นะว่าต้องเติมยังไง ทั้งหมดเนี่ยมูลค่า สามพัน บาท แต่เขาบอกว่าเติมขั้นเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งบาท แพ็คเติมครั้งแรกหลังจากที่เติมเงินแล้วต้องล็อกอินใหม่จึงจะได้รับของมั้งก็ เขาบอกว่าเติมเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งบาท เราจะได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าได้เราจะสามารถเลือกได้ทีละอันทีละอันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็จะมาลองเติมให้ทุกคนดูวันนี้นะ ผมไม่รู้นะว่าโปรโมชั่นอันนี้มันจะสิ้นสุดวันไหน แต่วันนี้ผมอัดอยู่เป็นวันที่ วันที่สิบหก วันที่สิบหกธันวาปีหกสามนะ ก็เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเลยว่ามันจะได้ทีละอันหรือว่าได้ทั้งหมด อันนี้คือผมไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยนะ คือไปเห็นในเพิ่งไปเห็นในกลุ่มมา ก็มันจะได้เลเซอร์ม่วงอีกร้อยแปดสิบวัน แล้วก็มีเซต น่าจะเป็นเซต นะ อันเนี้ยกล่องเนี้ย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่มันเป็น รถสิบล้ออะ รถออปติมัสอะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทนะ ผมไม่รู้ว่าของค่ายอื่นมันจะมีหรือเปล่าหนึ่งบาท แต่ผมจะเติมของค่าย อะไรนะ TrueMoney เออ ลืม โอเค เดี๋ยวผมจะเติมให้ทุกคนดูเลยนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเลย ใครที่จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมว่าไปเติมใน Google Chrome ดีกว่า มันจะง่ายกว่า โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาที่กดเติมเงินตรงนี้นะ แล้วก็ใส่รหัส มันจะให้เราใส่รหัสแล้วก็ใส่ไป แล้วมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะ ใครที่จะเติม จะเติมของค่ายไหนก็เอาที่ทุกคนสะดวกนะ แต่ผมจะเติมของค่าย TrueMoney นะ เพราะว่าผม <laughs> ผมสะดวก อ้าว ทำไมเติมไม่ได้ อ๋อ มันต้องให้ล็อกอินใหม่ เดี๋ยวผมล็อกอินใหม่แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ล็อกอินใหม่เป็นที่เรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวเราคลิกไปที่ TrueMoney เลย ใครจะเติมของค่ายไหนก็ได้นะ โอเค เราก็ใส่รหัสบัตร TrueMoney แล้วนะ เราก็ใส่ไป โอเค แล้วก็ใส่เลขที่มันให้เรามานะ เก้าสี่ โอเค กดโอเคไปเลย เติมไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค เติมเรียบร้อยละ ห้าสิบบาท อันนี้เติมในรอบหนึ่งเดือนเลยนะ รอบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่ามันจะได้หรือเปล่า มา เรามาดูกันในเกมเลย มันบอกให้เรารีหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าไป เอ่อ หลังจากที่เติมเงินแล้วต้องล็อกอินใหม่ อ๋อ ต้องใส่รหัสใหม่อะ โอเค ใส่รหัสใหม่ ได้ไหมวะ ได้ไหมเนี่ย โอเค ได้นะ เดี๋ยวเรามากดรับรางวัลกัน มันได้ทั้งหมดเลยละมั้ง โอเค รับเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยว ได้อะไรวะ ได้กล่องอันนี้มา หนึ่งกล่องอันนี้อีก เฮ้ย มันจะสุ่มให้เราหรือเปล่าวะ เปิดกล่องนี้ดิ เฮ้ย ได้สามอัน มีอะไรบ้าง มีพวกเซตกระสุน แล้วก็ พวกไอเทมจำเป็นพวกนี้ แล้วก็อะไรอีก อะไรวะเนี่ย มันให้เราสุ่มเหรอ นี่ไงทุกคน ได้หมดเลย ได้หมดเลยทุกอัน โอเค ถ้าใครแบบเป็นสาย พี วี เอ่อ พี วี อี ใช่ไหม สไนอ่ะ ผมจะรับแค่บาเลตมานะ เอ่อ รับเซต แล้วก็รับบาเลตมา เอาชิบหายกล่องคลังเต็ม โอเค ก็ใครเป็นสาย พี วี อี เฮ้ย พี วี พี วี พี โอ้แม่งลิ้นพันกันละ ก็อย่าพลาดนะ โอเค ใส่กระสุน ใส่ไป โอเค แล้วมีกล่องหนึ่งด้วย เฮ้ย ได้เซตถาวรด้วย เซตอะไรวะเนี่ย เรามาดูกัน เซตให้หนุ่มใส่แว่นนะ ไหนดูดิ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ปิดทุกอย่างเลย โชว์แค่เซตก็พอ เป็นไอ้หนุ่มฝรั่งหัวทองนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ ห้าสิบบาทได้ได้บาร์ถาวรได้สัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้ด้วยนะ อันนี้มันเพิ่มบวกวิ่งให้เราด้วยนะอันนี้นะ คือดีนะผมว่า เดี๋ยวผมขอลบปืนทิ้งก่อน เออ แล้วก็มีปืนอีกกระบอกหนึ่งนี่หว่าที่ได้มา นี่ไงปืนนี่ไง โอเค เดี๋ยวผมเอาไป test ด่านพวกด่านบอทให้ดูก็แล้วกัน โอเค มาอยู่กันในเกมละ เดี๋ยวผมจะลองปืนนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวภาพโหลดช้า นิดนึง นี่ก็หน้าตาของปืนนะ ผมว่าสวยดีนะ เออ มีแบบ มีเกล็ดหิมะด้วย คลิกขวาซูมได้ด้วยนะ นี่นี่นี่ เออ ถือว่าแรงนะ สำหรับสาย พี วี พี วี พี อ่ะ ผมว่าดีอยู่ เดี๋ยวลอง Barrett ด้วย Barrett ก็ทุกคนก็น่าจะ เคยเห็นกันแล้วละมั้ง บา Barrett เขาเรียกว่า Barrett แล้ววะ อันนี้นี่นี่ ไม่รู้ว่ามันใช้กระสุนไอ้นี่หรือเปล่า กระสุนอะไรนะ กระสุน Barrett อะน่าจะไม่ใช้หรอกมั้ง เพราะผมเคยเก็บของคนอื่นมาเล่นไง มันก็ไม่ได้ใช้นะ เออ ดีดีปืนนี้เห็นว่าแบบ เราสามารถเอาไปเอาเวกได้นะ ปืนเนี้ย แต่ว่ามันต้องเติมหลักหมื่นอะเห็นเขาบอกกันนะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอก ปืนในราคาหนึ่งบาทอะทุกคนมีแบบ Barrett ถาวรเนี้ยหนึ่งบาท ผมว่าคุ้มนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อน เรามาลองกันว่ามันทะลุเปล่า นี่ไงทะลุด้วย Barrett มันก็ทะลุอยู่แล้วนะ นี่ไง แบบใครเป็นสาย พี วี อี อ่ะ เออ พี วี พี ว่าทำไมชอบพูดแบบนี้วะ ชอบพูด พี วี อี ตลอดเลย เห็นแบบบางคนเขาก็บ่นกันนะว่าแบบปืน คนสมัยก่อนเติมมาเป็นแบบ หลักพันเงี้ย เรามาขายแค่ราคา หนึ่งบาทเงี้ย ผมสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็นะ ตามกาลเวลาแหละ แต่ก็ต้องแบบสงสารคนแบบรุ่นใหม่คนที่แบบไม่มีเงินเติมด้วยไง แต่มันก็น่าจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่แบบเป็นคนที่เล่น xshot มานานแล้ว แล้วก็เสียเงินแบบเติมซื้อบาร์เงี้ยราคาแบบประมาณกี่พันผมไม่รู้นะ แต่เห็นบางคนเขาประมาณหกพันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แบบผู้เล่นเก่าเขาก็หัวเสียกัน <laughs> หัวเสียกันอยู่ เพราะว่าเอาปืนแบบปืนราคาแพงมาขาย ราคาหนึ่งบาทอะ แบบเออกูเติมมาเป็นพันเงี้ย แม่งเอามาลงขาย หนึ่งบาทเงี้ย แต่สำหรับผม ผมว่ามันก็ดีนะ ผมก็อยากจะมีปืนพวกนี้ในคลังไง ก็เลย แต่ผมไม่มีปัญญาเติมไง แต่นี่มันเอามาขายแค่ถูกๆ ผมก็ถือว่าดีสำหรับผมนะ บาร์ บาร์วันคริสต์มาส ดีอะ ถาวรด้วย โอเค เทสประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็สรุปแล้วผมคิดว่าโปรโมชั่นอันนี้มันดีนะสำหรับ สายแบบสายที่ไม่มีเงินเติมไม่มีเงินเติมเยอะไม่แบบมีแบบงบน้อยเออ เติม ได้บาร์ถาวรนี่ถือว่าดีนะ แต่ก็ นะมันก็น่าเห็นใจสำหรับคนที่เติมสมัยก่อนเพื่อที่จะเอาบาร์แบบราคาหลักพัน แต่นี่เอามาขายราคาหนึ่งบาท มันก็ดี คนละแบบสำหรับคนที่เอ่อเติมในสมัยก่อนก็ต้องแบบ เสียน้ำตาไป <laughs> ก็มันก็จะดีสำหรับคนที่สมัยใหม่นะคนที่แบบเพิ่งเพิ่งเล่นหรือไม่ก็ แบบเงินเติมไม่เยอะนะ ผมคิดว่ามันดีสำหรับผมก็แล้วกัน แต่ก็สงสารคนที่เอ่อเติมเติมในสมัยก่อนที่แบบต้องเสียราคาเป็นพันเงี้ยเพื่อเอาบาร์ถาวรแค่กระบอกเดียวแต่นี่เติมหนึ่งบาท เติมห้าสิบบาทอ่ะเติมห้าสิบบาทได้หนึ่งสองสามแล้วก็เซตอีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงอีกอ่ะก็แบบประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ